สวัสดีครับ วันนี้มา test งานส่งงานลูกค้านะครับ แปลง เอามาดูสเปคนะครับใส่แว่นหน่อยนี่ นี่นึง ดูสเปคนะอ่ะซูมไปที่สเปค input สามร้อยแปดสิบโวลต์ output มีสามร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่ แล้วก็กระแส กระแสนี่มันร้อยห้าสิบนะครับสามเฟส ห้าสิบทับหกสิบเฮิร์ตซ์เป็นหม้อแปลงแบบ isolate นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเรา test เอาไฟเข้าแล้วก็ไฟออกเป็นยังไงนะเอามาดูขั้วนะครับ ไปดู terminal เห็นไหมครับ terminal นี่ terminal เนี้ย input output นี่ input นี่ output เห็นไหมฮะ output มีตั้งแต่สามร้อยแปด สองร้อย สองร้อยยี่เห็นไหมครับนี่สามชุด เออ โอเค ถอยไปนะ เดี๋ยวเอาไฟเข้านะครับไฟแปดนะอยู่งั้นดู เออดูเหมือนว่า เดี๋ยวมาดูไฟเข้านะฝั่งเข้านะครับ เช็คไฟฝั่งเข้าตอนนี้ไฟเข้าสามร้อยแปดนะครับ มิเตอร์อ่ะดูนี่ โอเคอ่ะ มิเตอร์ตั้งที่กระแสสลับนะครับวนนะครับ อ่าดูฝั่งเข้านะคู่เข้านะครับ คู่หนึ่งครับ คู่หนึ่งอ่าดูที่มิเตอร์ สามร้อยเก้าสิบสาม คู่สอง สามร้อยแปดสิบเจ็ด อ่าคู่สามเอาส่องมาอีก ส่องมาที่คู่สาม โอเคอ่าถอยไป จะดูดูฝั่งออกนะครับ ฝั่งออกเอาคู่สามร้อยแปดก่อนนะครับอ่า สามร้อยแปดอ่า ดูมิเตอร์ สามร้อยเก้าสิบสี่เห็นไหมครับเราดูง่ายค้างมาเลยอ่าคู่ที่สอง สามร้อยแปดสิบหกคู่ที่สาม สามร้อยเก้าสิบเห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือไฟฝั่งออกนะครับถ้าขับนิวตันนะครับ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ